ใครที่เป็นหนุ่มวายสาววายต้องฟังให้ดีเลย เพราะว่าคู่ชายหนุ่มคู่นี้เนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์กับเราค่ะคุณผู้ชมขานั่นคือน้องเฟิร์สกับน้องจานะเขาบอกว่าช่วงโควิดในช่วงแบบนี้เนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมที่ต้องลงมือทำเพราะว่าหลังจากที่ซีรีส์ถ่ายไม่ได้ค่ะเขาก็เลยต้องหากิจกรรมอื่นๆทำไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้บ้างแหละหรือว่ากิจกรรมในเรื่องของการเรียนออนไลน์บ้างเล่นมือถือบ้างนอนบ้างยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเบื่อแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะก็ต้องรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้น้องเฟิร์สกับน้องจาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างไปฟังจากปากน้องกันค่ะ
อืม
ของผมก็ปลูกต้นไม้ครับแล้วก็อาจจะเลี้ยงปลา
ครับ
<laughs> ครับ
ครับก็ส่วนของผมก็มีเรียนออนไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคือช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปไหนมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยู่แต่ห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยครับผมต้องเบื่ออยู่แล้วครับเบื่อเป็นธรรมดาครับมันไม่ได้ไปไหนเลยครับมันไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยู่แต่ห้องเราอยู่แต่ในพื้นที่ที่แบบ มันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับเราถ้าเราอยากออกกำลังกายอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็จะมีอย่างผมใช่ไหมครับก็จะออกกำลังกายตอนแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยตอนที่ไม่มีคนเราก็จะแอบไปวิ่งอยู่ ไอเนี้ยครับตรงคอนโดเขาจะมีให้วิ่งได้เราก็จะวิ่งตอนไม่มีคนครับ safe safe ครับฝึกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอยากฝึกทำอาหารด้วยแต่ว่า ของผมมีแต่หม้อทอดและน้ำมันนะทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ส่วนใหญ่ก็โยนโยนยัดไก่เข้าไปแล้วก็ทอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันเรียกเป็น
อืม
skill ไหมครับ
อืมก็มีบ้างครับแบบว่าก็กลับไปย้อนดูตัวเองในแบบเรื่องก่อนๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเรารู้สึกว่าเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็แบบกลับมาดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อืม โอเคครับก็ถือว่าเราตั้งใจทำมันแล้วก็ผลตอบรับมันก็โอเคสำหรับเราเพราะว่า feedback มันมาจากเพื่อนรอบข้างหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะมี tag มามีเรียกแบบคือข้างในผมจะชื่อว่าตัวละครจะชื่อว่าหมูจุ่มเป็นแมวชื่อหมูจุ่มใช่ไหมครับก็จะมีคนแซวบ้างแบบอุ้ยหมูจุ่มหมูจุ่มอะไรอย่างงี้อยากเป็นแมวอยากเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืมเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วหมูจุ่ม
ใช่ครับ
ครับ ผมก็อย่างที่เฟิร์สบอกครับว่ากระแสค่อนข้างตอบรับก็ค่อนข้างดีครับก็บอกว่าเพื่อนหรือว่าแฟนคลับก็แท็กมาเยอะก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับชมกันครับ
ก็ ช่วงนี้ก็พักอยู่เนาะครับช่วยสถานการณ์มันประมาณนี้ก็ยังพักอยู่แต่ก็
ใช่ครับช่วงนี้ ใช่
ถามว่าถ่ายได้เยอะมันก็ได้เยอะแล้วเพราะเราถ่ายตั้งแต่ต้นปีแล้วอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวรออะไรดีขึ้นก็ต่อนะฮะจริงๆก็ผ่านมา ประมาณนั้นแล้วใช่ครับ
50-60% ได้ครับใช่ รู้สึกว่าเรา character มันเกือบจะเหมือนกับเรื่องที่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มันให้เห็น character ชัดเจนกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าเราได้เห็นบุคคลรอบข้างเขาแบบได้เห็นอะไรต่างๆที่อย่างที่เราไม่เคยเห็นจากเรื่องที่แล้วครับใช่
ผมไม่เคยมีนะครับเอ้ยเดี๋ยวมีอ๋อเพื่อนอะมีเอ้ยไม่ใช่ดิไม่มีเอ้ยมีปะวะ อ๋อไม่มีผมว่าผมก็เลยคิดว่าสรุปดีหรือไม่
ขอโทษที่ถามครับ
เออ
ก็มีบ้างครับมันก็มี
โอเค
ความสัมพันธ์จากเพื่อนมาบ้างแล้วมันก็ขยับอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับแต่สุดท้ายก็เขาเรียกว่า ก็ต้องคิดดีๆนะฮะใช่ครับ
อืมกดดัน
กดดันครับตอนแรกผมคิดว่าผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แต่พอแบบ พอเรามารู้ character จริงๆลึกๆมากขึ้นผมรู้สึกว่าเออกดดันตัวเองมากแบบก็อยากให้มันออกมาดีครับแบบว่า ค่อนข้างกดดันมากเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องนี้
ครับก็เฟิร์สก็เหมือนจาครับก็คือกดดันมันกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ คือมันเหมือนกับหน้าที่เรามันเพิ่มขึ้นอีกหลังจากเรื่องที่แล้วมาเรื่องนี้ก็พอมันเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องทำการบ้านมากขึ้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นผลงานของเราที่เป็นตัวหลักแล้วอะไรเงี้ยแล้วซึ่งไม่ใช่แค่เราที่ตั้งใจแต่ว่าพี่ๆทีมงานอย่างงี้ก็ตั้งใจพี่เมย์พี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพี่ผู้กำกับพี่เมย์พี่ทีมงานอะไรเงี้ยที่อยู่เบื้องหลังก็ตั้งใจทุกคนเราเลยคิดว่าแบบในเมื่อมันเป็นของเป็นเราเป็นตัวหลักแล้วอะถ้ามันดีทุกคนก็
ใช่ครับ
happy ครับ
ยังรู้สึกชอบอยู่ครับแต่สุดท้ายก็จะมาโฟกัสที่การที่เราทำอยู่ตอนนี้คือการแสดงอยู่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วผมว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเหมือนมันเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันคือจุดอิ่มตัวแล้วเราแบบเอ้ยรู้จักกันเท่านี้แต่คือผมว่ามันเปล่าเลยมันจริงแล้วแบบเหมือนยิ่งเราแสดงยิ่งมาเจอเรื่องใหม่เงี้ยมันมีเรื่องให้เราคุยกันให้เข้าใจกันให้บางทีเราแบบมีผิดใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันกลายเป็นว่าเออมันคือการที่เราแบบได้เรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้เลยว่าน้องสองคนน่ารักมากๆ แล้วเขามีการอัปเดตผลงานด้วย
ครับ
ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เราจะได้ชมผลงานของน้องค่ะนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง
เมื่อหัวใกล้กัน
ไหนคะ
เมื่อหัวใกล้ เอ้ย เมื่อหัวใจใกล้กัน
เมื่อหัวใจใกล้กันนั่นคือชื่อภาษาไทย ขอเป็นชื่อภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
Don't say no the series.
โอ้โหนี่ค่ะแปลเป็นไทยว่าเมื่อหัวใจใกล้กันนั่นเองนะคะ ตอนนี้พักกองอยู่เพราะสถานการณ์โควิด -19 นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าถ่ายทำกันต่อ เพราะตอนนี้ถ่ายค้างอยู่ประมาณ 50-60% แล้ว
อ๋อ คู่นี้เนี่ยแววดี เดี๋ยวเปรี้ยงป้างแน่นอน
เปลี่ยงปรางแน่นอน เพราะว่าคู่นี้เนี่ยไปนั่งอยู่ในใจแฟนคลับหลาย ๆ คนแล้ว ไปนั่งอยู่ในใจแม่วายหลาย
ใช่
ๆ คนแล้วด้วยเช่นกันเขามีคำศัพท์
แม่วาย เออ หรอ
ลงเรือมั้ยคุณจะไปลงเรือเขาไหมล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวกลัวไปล่มเรือเขา
เรือเขาเรียกว่าชิปไปชิปเรือกันนะคะ
เออ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวชิปเขาหายไปไหนไม่รู้
นี่ไงคือสิ่งที่สำคัญมากๆคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอยู่กับบ้านหลายๆคนเนี่ยก็หาความสุขในรูปแบบของตัวเองอะไรทำได้ทำดูซีรีส์ดูไปบางคนเนี่ยบอกว่าดูซีรีส์ดูวนไปประมาณ100
อย่าเลย ครับ
เรื่อง100 รอบแล้ว
เฮ้ย ดูแล้วดูอีกได้นะผมเนี่ยดูแล้วดูอีกมันก็ฟินเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่คุณดูซีรีส์อะไรคะ
ซีรีส์ Korea
อ๋อ
เฮ้ยแต่หนังเกาหลีสนุกนะ
โคแล้วก็เลียกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเลียโคน
อ๋อ18 บวก
<laughs> เอาถ่ายเหรอ
นะส่วนใหญ่จะดูแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
หนังเกาหลี